เอ้ยพยาบาลไปไหนเนาะพยาบาลเลย โอ้พยาบาลยังไม่มาเลยครับผมโอเคผมกราบสวัสดีผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปหาปลากันต่อแล้วกันครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเราเปิดตัว map ใหม่แล้วก็ เอาเจ้าแคทมาหาปลาที่คลองนะผมก็คือยังไม่ได้ลงมือเลยชาวบ้านมันรอแล้วอันนี้มันต้นอะไรวะ ต้นขามเทศเหรอนี่ฮัลโหล คือ map นี้ map ที่สวยงามมากนะทุกคนนะสวยงามตามท้องเรื่องกันเลยนะผมดูดิดูหญ้าดูต้นไม้ โอ้โห แม่งสวยจัดอะนะครับผม โอ้โหดูตะไคร่น้ำดิโอ้โห อันนี้ปรับภาพแบบ 2K นะทุกคน แล้วก็ปรับทุกอย่างเป็น very high ปรับสุดหมดทุกอย่างนะครับผมนะ ปรับสุดหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมเท่าที่จะปรับได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู เจ้าแคทกันเลยนะครับทุกคนครับดูเจ้าแคท320 Next Generation เดี๋ยวเราจะทำการรื้อคลองบริเวณตรงนี้หาปลากันนะครับผมนะหาปลากันนะครับ ไปกันเลยไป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  ตัดเครื่องนะครับผมนะ ก็คือพยาบาล เดี๋ยวพยาบาลก็มานะครับผมนะ หลังจากที่เราย้ายมาเมื่อวานนะครับทุกคน มาหาปลามาหาปลามาหาปลาลูกพี่มาหาปลา มาหาปลากันเด้อผู้ใดอยากหาปลานะมาเด้อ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 นะครับผม เราต้องจิ้มดูก่อนนะว่ามันหลมหรือเปล่านะทุกคนนะ ต้องจิ้มดูก่อนนะครับผม หลมหรือเปล่าโอ้โหนิดนึงนิดนึง โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า โอ้ เฮ้ยแข็งดีอุ้ยตรงนี้หลมว่ะ โอ้ตรงนี้ก็หลม ถ้าหลมจริงๆถ้าหลมแค่นี้พอไปได้ครับแต่ว่าถ้าหลมแบบมิดปุ้งกี้อ่ะอันนั้นคือถอยเลยนะ <laughs> ทุกคนถ้าแบบปุ้งกี้หายวับไปกับตาน่ะก็คือแบบอันนั้นถอยได้เลยนะ อันนั้นคือถอยเลยนะอย่านะ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่ม ลอกคลองนะครับผมลอกคลองนะครับ หาปลานะผมหาปลากันเลย ไม่หาปลากันเลยเริ่มหาปลากันเลย ไม่ เดี๋ยวกูดูตัวแซดก่อน เอา เดี๋ยวปรับนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะปรับเป็นอะไรวะผมก็ลืมปรับเป็น0เหรอ อันนี้ก็ กดเลข0ไปเลยครับทุกคนอันนี้ก็เป็นเอ้ย0ดิ เป็นศูนย์เป็นศูนย์ อันนี้เป็นหนึ่งเหรอ อันนี้เป็นหนึ่งโอเค อันนี้เป็นสองถูกแล้วโอเค มาเด้อมาเด้อไปหาปลามาเด้อ ใครจับปลามานะครับ ใครจะจับปลาก็มาจับได้นะครับ พ่อใหญ่บ้านไปไหนเนาะพ่อใหญ่บ้านนี่เนาะ ไม่พาลูกน้องมาหาปลาเหรอ <laughs> นะครับผม เนี่ย อันนี้หาปลาจริงๆนะเนี่ยทุกคน หาปลานะครับผมเอาจริงก็มาลอกคลองแหละให้มันลึกกว่าเดิมนะครับผม แต่ว่าก็หาปลาไปด้วยนะครับ ใครดีก็ได้อะนะครับผมใครแบบใครหมานก็ได้นะครับผมนะ นี่ใครหมานก็ได้อะเว้ย ใครหมานก็ได้เบิดอะ หมานคืออะไรวะ <laughs> หมายถึงใครดวงดีนะครับผมใครดวงดีก็ได้นะครับทุกคนใครดวงดีก็จะได้ครับ เกือบถึงหรือเปล่าเนี่ย ไอ้จอยกูเป็นอะไรวะเนี่ย เอ้ยลุงหาปลาบ่ลุง ลุงหาปลาบ่ลุง เดี๋ยวไปเอาแหก่อนไปเอาแหก่อนโอเคโอเคมึงจะเอามาทำไมเหียเนี่ย น้ำตื้นๆแค่นี้เองเลยลุงเอ้ย นะครับผม มาโอเค เอาตรงขุดให้มันลึกกว่าเดิมนะครับ มันเป็นบ่อเก่านะครับก็เลยมาขุดให้มันลึกกว่าเดิมนะครับ แป๊บนี่ มันไม่ได้ขับนานมันก็ขับยากนะรถคันนี้ เอาจริงเราก็ขับเกือบทุกวันนะเนี่ย ขับยากตรงไหนวะเนี่ย นี่ หาปลาด้วยครับหาปลาเลยครับ นี่เขี่ยครับผมตักขึ้นมาแล้วก็เขี่ยครับเขี่ยหานะ ตักขึ้นมาแล้วก็เขี่ยหาไปแบบนี้ ไอ้ต้นหนามหรือเปล่าวะเนี่ย ชิวๆสบายๆแอร์เย็นๆเนี่ยเย็นฉ่ำๆเนี่ย ตักดินชิวๆเลย หาปลานะผม แล้วกูจะสวิงอ้อมทำไมวะเนี่ยลม จะสวิงอ้อมทำไมวะเนี่ย ดูผมไปดูข้างหลังครับเมื่อกี้นะดูข้างหลัง มีบ่มีบ่มีบ่ลูกพี่ มีปลาบ่มีปลาบ่เฮ้ย มีปลาบ่เนาะมีปลาบ่เนาะนี่เนาะ หาปลาทุกคนครับหาปลา เอาไปโคคันใหญ่ๆมาหาปลาอย่างนี้แหละ อุ้ยดวงนอกทำไมรถมันเร็วจังวะเนี่ย ดวงในมันช้าๆนะ ดวงนอกอย่างเร็วเลยอะ อุ้ย เร็วจัดเลยว่ะ เฮ้ย โอ้ โอ้ยเร็วเร็วเร็ว ดูข้างนอกเร็วเร็วรถเร็วจัดเลยอ่ะทุกคน เร็วจริงนะเร็วจริงนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างก่อนว่ามันลึกสักแค่ไหน ว่าอันนี้เป็นดินโคลนหมดเลยนะดินอุ้มน้ำหมดเลยนะทุกคน ดินแบบนี้นะครับ ดินโคลนหมดเลยอ่ะ นี่ปัดก่อน ปัดให้เขาด้วยนะครับผม ตักขึ้นมาต้องปัดให้เขาด้วยนะเนี่ย หาปลาเด้อมาหาปลาเด้อถ้าเป็นแถวบ้านผมอ่ะถ้าแบบลงแมคโครมาลงแบบลอกสายอย่างเงี้ยนะหาปลาเต็มเลยครับ หาปลากันเต็มเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นแถวบ้านนะ นี่โอเค ตักขึ้นมาต้องเขี่ยให้เขานะต้องเขี่ยดูนะ คือที่ผมโดดลงรถนี่คือเพื่อให้มันหมุนมุมกล้องได้นะ ได้ปะเนาะทางคุณได้ปะเนาะ เฮ้อ เนี่ยดูอย่างเงี้ยดูมันช้าๆนะแต่ไปดูข้างนอกมันยังเร็วเลยโอ้โหรถก็เอียง รถมันเอียงครับ หาปลานะครับใครชอบงานหาปลาก็ ฝากคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ นี่ตักขึ้นมา เขาเรียกว่าอะไร ตักขึ้นมาหนึ่งบุกกี้ก็ต้องเคลียร์นะครับ เอฟโอ้ย หาปลาหาปลา โอ้โห แบบเสียงข้างนอกแม่งโคตรแบบ เสียงเครื่องแบบกระหึ่มมากอะนะผม กระหึ่มจริงๆอะแบบดังมากอะเสียงข้างนอกอะ นี่ครับผมก็ตักขึ้นมาแบบนี้ครับโอ้โหลึกจัดเลยนะเนี่ยโอ้โหลึกกว่าเดิมอยู่นี่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราค่อยเอาหญ้ามาปูไว้นะครับทุกคนนะหญ้ามาปูใหม่นะให้มันสวยๆนะครับนี่ สุดยอดสุดยอด งานหาปลานะครับทุกคนงานหาปลาครับเดี๋ยวไปกันต่ออีกสักนิดนึงนะครับ นะไป มันเสียงแบบเสียงเครื่องแบบโคตรกระหึ่มอ่ะทุกคนนะ ไปไปไป เราระบบเป็นคนขับให้นะวันนี้นะครับ ไม่ได้เป็นคนหานะครับผม เราต้องเขี่ยๆให้เขานะครับ อย่าให้ลุงแกหน่อยนะครับผม หรือว่าไปยืนฝั่งนู้นดีวะไม่เอาฝั่งนี้แหละ มาลอกคลองครับผม เนี่ยอยู่ข้างนอกเอ้ยอยู่ข้างในแบบ เครื่องแบบเสียงนิ่มๆเงียบๆเนาะแต่ข้างนอกโอ้โหแบบ กระหึ่มดังมากอ่ะ เสียงแบบดังเลยอ่ะ เฮ้ยงานแบบนี้ต้องใช้ฝีมือนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะตักไงก็ได้นะ มันต้องทำให้มันดินมันเรียบด้วยอ่ะ ฝีมือนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับแค่ทำให้พื้นดินมันเรียบนะครับ ถ้ามีแบบน้ำขึ้นมาด้วยมันจะสมจริงมากเลยนะ ตักไปเลยครับผมนะเขี่ยไปมีปลาป่ะ โอ้โห เนี่ยถ้าเราได้ปลาเราก็จะชี้ให้เขาแบบนี้นะครับชี้ นี่ชี้ให้เขาให้เขามาตีเอานะครับตีปลา เขาก็จะมาตีเอาไม้ฟาดปลาแล้วก็เก็บเอานะครับ คือถ้าคนอยู่อีสานจะรู้นะครับทุกคน รู้อยู่แล้วแหละมันไม่ต้องได้บอกไม่ต้องอธิบายเลยแหละงานแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวตูดมันจะติดต้นไม้เอา โอ้โหผมมองไม่เห็นเสาไฟตัวนี้เลยว่ะเนี่ย โอ้โหมองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้โหแล้วดูหญ้ามันเยอะเลยมองก็ไม่เห็น โอ้โหมองไม่เห็นเลยว่ะ ผมมองไม่เห็นจริงเนี่ย มองไม่เห็นเลย โอ้ ขออนุญาตดูข้างนอกนะทุกคนเพราะว่ามองไม่เห็นเลยนะครับ นี่นะ โอ้โหเชี่ยตรงนี้มองไม่เห็นเลยอะไรเลยวะ มองไม่เห็นอะไรเลยวะ หาปลาด้วยครับหาปลานะครับหาปลาหาปลา แหม น้ำลึกๆอย่างนี้นะโหหาปลา ชิวๆเลยแหละนะครับผม โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ถือว่าก็สนุกดีนะมันดีครับ การหาปลานะครับผมนะนี่ก็ ตักขึ้นมาแล้วก็ปูดินให้มันเป็นแบบเรียบๆอย่างนี้นะครับผมโอ้โหก็ลึกกว่าเดิมเยอะอยู่นะเนี่ยโอ้โห ลึกกว่าเดิมเยอะอยู่นี่ลึกพอควรเลยแหละ ผ่อนเครื่องน้อย หนวกหูอีบ้า โอเคครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมใครชอบการหาปลาก็เดี๋ยวมาทำให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนะโอ้โหดูถนนดูทาง แม่งสวยจริงๆนะแบบนี้นะ สวยงามมากครับทุกคนครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับชอบก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ <laughs> เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ